Hey, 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 hey.
UTBUNGTHEW
MODALEZKA.
เอาเป็นว่าฉันรักรักใครไม่เป็น เป็นอยู่แบบนี้ฉันเองก็เซ็ง จะให้บอกรักฉันเองก็เกรง โอ้ที่รักเธอใจเย็นๆ
เอาเป็นว่าฉันรักรักใครไม่เป็น ไม่อยากเจ็บซ้ำนะไม่ใช่ของเล่น คงเป็นเวรกรรมเพราะไม่อยากจะเจ็บช้ำจะทนไม่ไหวรอก่อนได้ไหมอาจไม่เข้าใจเธอไม่เป็นไรนะเธอ
Baby okay ฉันอาจไม่พร้อมหรือมีเวลาให้ทุ่มเท ก็ตัวฉันชอบชอบในศิลปะ ก็ตัวฉันรักรักในอิสระ
บางทีก็ friendly บางทีก็ lonely อยากอยู่คนเดียวแบบว่า exactly จะให้ move on ก็ move on เป็นวงกลม จะให้ฉันลืมฉันก็ลืมไม่ลงงั้นเธอก็ไม่เข้าใจล่ะ เธอจะไปที่ไหนล่ะ เธอจะไปกับใครมันก็เรื่องของเธอไม่อยากให้เธอต้องเสี่ยง อยากให้เจอคนอื่น
แล้วเธอจะรับได้ไหมคนดี ฉันนี่มันคนเหี้ยฉันดี ยามค่ำคืนฉันก็เป็น sad boy ปล่อยฉันไปใช้วิธี bad boy เอาเป็นว่าฉันรักรักใครไม่เป็น เป็นอยู่แบบนี้ฉันเองก็เซ็ง จะให้บอกรักฉันเองก็เกรง โอ้ที่รักเธอใจเย็นๆ
เอาเป็นว่าฉันรักรักใครไม่เป็น ไม่อยากเจ็บซ้ำนะไม่ใช่ของเล่น คงเป็นเวรกรรมเพราะไม่อยากจะเจ็บช้ำแต่ทนไม่ไหวรอก่อนได้ไหมอาจไม่เข้าใจเธอไม่เป็นไรนะเธอ
แล้วจะให้รักใครอีก เจ็บแทบตายสุดขีด เจ็บแบบนี้ฉันทนไม่ไหว
เคยรักทางใจตอนนี้ขอรักตัวเองให้มากกว่านี้อีกเพราะใช้สิทธิ์ไม่เคยเลือกผิด Believe me you want you kiss me แต่ดาวระยิบระยับถึงดวงอาทิตย์จะลับตอนเธอใกล้ชิดกระซิบว่ารักพอยังไม่อินมันเลยไม่ feel the love กลัวว่าอยู่จะ hurt หวังว่าอยู่เข้าใจนะครับ get enough เข็ดแล้วครับ อยากจะพักไม่อยากจะรักถ้าคุณว่าเลว ใช่ ยังอยู่กับเพื่อนที่เล่นยา get high ทุกเวลาสาวๆที่เข้ามาจะตอบว่ารักเลย แล้วเธอจะรับได้ไหมคนดี ฉันนี่มันคนเหี้ยฉันดี ยามค่ำคืนฉันก็เป็น sad boy ปล่อยฉันไปใช้วิธี bad boy เอาเป็นว่าฉันรักรักใครไม่เป็น เป็นอยู่แบบนี้ฉันเองก็เซ็ง จะให้บอกรักฉันเองก็เกรง โอ้ที่รักเธอใจเย็นๆ
เอาเป็นว่าฉันรักรักใครไม่เป็น ไม่อยากเจ็บซ้ำนะไม่ใช่ของเล่น คงเป็นเวรกรรมเพราะไม่อยากจะเจ็บช้ำแต่ทนไม่ไหวรอก่อนได้ไหมอาจไม่เข้าใจเธอไม่เป็นไรนะเธอ
ไม่เป็นไรเธอไม่ต้องรักไม่ต้องมาห่วง ปล่อยให้มันเป็นแบบนี้
จะอยู่คนเดียวจริงมันก็เหงา คอยโทรมาตอนที่เธอเศร้า เธอไม่ต้องคิดว่าจะมีค่ารอ ฉันเองก็ว่าเธอไม่มีค่าพอ
เอาเป็นว่าฉันรักรักใครไม่เป็น เป็นอยู่แบบนี้ฉันเองก็เซ็ง จะให้บอกรักฉันเองก็เกรง โอ้ที่รักเธอใจเย็นๆ
เอาเป็นว่าฉันรักรักใครไม่เป็น ไม่อยากเจ็บซ้ำนะไม่ใช่ของเล่น คงเป็นเวรกรรมเพราะไม่อยากจะเจ็บช้ำจะทนไม่ไหวรอก่อนได้ไหมอาจไม่เข้าใจจะไม่เป็นไรนะเธอ